สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ คลิปนี้มาดูคำพันธ์จะคั้นส้มดอกแคค่ะ FC ค่ะ ใส่เกลือลงไป 3 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลทราย คำพันธ์ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลทรายแดง 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ลงมือคั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ เรานำเกสรออกก่อนนะคะ เรานำเกสรดอกแคออกก่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆ คั้นลงไปเลยค่ะ บีบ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  นวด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 นี่ค่ะ คลิปนี้คำพันธ์จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ เป็นเพลงที่คำพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ คำพันธ์จะร้องเพลงสระไอไม้มลายค่ะ FC ค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ สระไอใช้ไล่บาดตา อยู่หน้าอักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเร็วพลัน สิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อไอไตจำไว้ให้ดี ต่อไอไตจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี สระไอใช้ไล่บัดตา อยู่หน้าอักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเร็วพลัน สิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อไอไตจำไว้ให้ดี ต่อไอไตจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะล้างด้วยน้ำดื่มสะอาด ล้างให้หมดฟองเลยนะคะ แล้วก็นำมาปรุงรสค่ะ FC ค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ FC ค่ะ ทีนี้ก็มาดูคุณพันจะปรุงรสค่ะ ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงชูรส 1 ช้อนชา เกลือ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำแช่ข้าวค่ะ น้ำของมาบ้านเฮานี่นะพี่น้องนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า พอแล้วค่ะ นี่ค่ะ แช่ไว้ประมาณ 1 คืน พรุ่งนี้ทานได้เลยค่ะ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ FC ค่ะ คั้นส้มดอกแคค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ